เข้าเลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวกูต้องนาดูแป๊บเดินโง่ๆใครเปิดกูอะกูเอาอะไอ้สัตว์ มาดิใครเปิดกูก็เอาอะไอ้สัตว์ใครเปิดมึงมาตอนเนี้ย ยังไม่มีใครเปิดกูเลย
ไม่มีอ่ะไม่มี
ยืนโง่ยืนโง่ๆก่อนโฟยืนโง่ๆก่อนแล้วเดินหลบๆอย่าให้มัน
ไม่มีอ่ะ เอ้ยอย่าให้มันตีอ่ะนี่เลยตรงนี้เลยโง่จัด
เนี่ย
เฮ้ยเหมือนที่คุยกันไว้นี่ไง
เอ้ยไม่เสียงเหี้ยเลยสัตว์ โอ้เหี้ยลิขสิทธิ์แล้วเนี่ยลิขสิทธิ์
เราไม่มีว่าโอ้มันทำเหี้ยอะไรกันไหนสัตว์เฮ้ยหยุดกลืนน้ำลายตัวเองดี
เรานั่งโง่ตรงนี้ทำไมวะโฟ
เลย สิ
มึงดูดิ
ไม่มีใครมาฟันเราไง
ไม่มีใครวะ
ได้คือ เฮ้ย
เฮ้ยมึงเอาใช่ไหมเอาใช่ไหมได้นะได้นะได้นะ
อ้าว อ่า อ่า อ่า
ได้นะได้นะ
ใจเย็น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 
ได้นะได้นะ ได้นะมึงอะได้นะได้นะมึงรู้จักหมาหมูซะแล้วนะไอ้สัตว์ มาโฟมาเลย
อ้าวฮาย
มันเป็นตัวกะโหลกมันเป็นตัวกะโหลกไว้โฟเป็นตัวกะโหลกชื่อ
มาแล้ว
GM หาได้ยังอ่ะ
เอ็ม
เออ
จีเอ็ม
ไม่เอาแม่งอ่ะกูจะเอาไอ้
จีเอ็มมาตู
GM นี่ไงไอ้ GM เอาไอ้สัตว์ตายแล้วไอ้เหี้ย มันไปไหนวะ
เฮ้ยเชื่อกูไว้แล้วเชื่อกูไว้เราต้องรอใครเปิดหรอกเราเปิดแม่งเลยไหม
เปิดได้อ่ะ ไอ้ GM โซมันอยู่ไหนวะไอ้สัตว์หินหน้ากูฟันหน้ากูตีหน้าไอ้สัตว์ แม่งไอ้เหี้ย
จีเอ็มอาตูไง
อุ้ย เฮ้ยเอาเหรอ มันเอาเหรอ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 ้
เฮ้ย มันเป็นโอ ไอ้ควาย ไอ้สัตว์ถามจริงเหรอพี่สั้น
เอาไปเลยเอา
ถามหน่อยพี่สั้นจะสู้ทวนยังไงวะ
ไอ้เหี้ย
ไม่คิดสภาพที่พี่สั้นไปสู้ทวนอ่ะ
เอาแม่งเลยเอาแม่งเลยเอาไอ้โนราเลยเฮ้ยอะไรวะมึงหมาหมูไอ้เหี้ยฮะเอาตกไอ้สัส แม่งอะไรวะมึงเปิดกูก่อนนะไอ้เหี้ยมึงเปิดกูก่อนนะไอ้โนราไอ้เบน แม่งกูฟันหน้ามึงแน่ไอ้สัสไอ้เหี้ยเจอหน้ากูทีนะ
แต่สาม
แตกสามเลยเหรอยึดทิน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 
กูไม่ได้มันมาเจมาเจมาตูเจมาตูเจมาตู
เฮ้ย กูช่วย
อ่า
เฮ้ยใช้มีสั้นโอ้ยกระบวนการมีสั้น
กัน
ขอฟันหน้าหน่อยเอาตายคู่เลยเหี้ย
แล้วลงศพใครอ่ะ
ลงศพพ่อไงโชว์
ถ้าได้ลงศพใคร เข้าคุยดิ พ่อกูเหรอ
ยา
ศพพ่อกูเหรอสัตว์ กูหมายถึงลงศพใคร
กูเกือบตรงนี้ เอาเปล่าเอาเปล่า
กาล
เปิดอะเปิดก็ได้เปิดก็ตามนะครับเอาไอ้ยา
นั้น ฉันไว้ แตกแตกแตก
เปิดก็ ไอ้เหี้ย
แตกแตกแตกกูคล้องกูคล้อง
มันอยู่เต็มเลยแกนี่ใครเนี่ยมึงนะอ้าว
รอไอ้
ไอ้เหี้ย ไอ้ซันคนไทยอะไรอีดอกที่ใครเนี่ยเออ
ไม่ กี่ลา
ไอ้แก่ ไอ้เจมโซ
เอาเฮ้ยไม่รู้นี่หูกันไหม
เนี่ยมาได้สัตว์ควายโง่ไอ้เหี้ยมึงด้วยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
เอาเราไม่มีวันกลับมาเอาเฮ้ยหยุดเกินน้ำลายตัวเอง
เฮ้ย มึงทำอะไร ทำอะไรมึงอ่ะ
เอาเว้ย
มีสั้นนะรู้จักเปล่า ไอ้หนุ่มมีสั้นอยู่เนอะ
คือ ไอ้หนุ่มมิดสั้น
สัตว์
กับสาวตกเบ็ดมา
ดูเฮียจะใส่เดียวกูไอ้สัตว์โดนกูใส่เดียวคือนี่โง่
หนุ่มมิดสั้น
เนี่ยเอาไอ้ฟักทองไอ้ฟักทองนั่นมันใส่เดียวกู มันเอากูไอ้สัตว์ไอ้เฮียนั่นน่ะ แม่งที่มันฟันเสร็จก่อนเราเสือกแม่งเลย มาด
เอาใจ
ิ ฟันเดี๋ยวจะ
โอ้ยเหี้ย
ฟันจ่ออา
ถ้าเกิดกูกดตัวเอ็กซ์กูก็รอดแล้วนะเว้ย
ไอ้เหี้ย เอ้ยไอ้จิมโซ ไอ้จิมโซอะ เอาตายเหี้ยวายนะมึงอะ สัตว์ มาเปล่าโหล เอ้าไอ้เหี้ย
เอาว่าเองว่า
ไอโฟตอนนี้เราเป็นไงบ้างทีมเราเป็นไงบ้างทีมเราเป็นไงบ้าง
เธอก็เลือกเขา ว่าตรงมาสุดๆเลยอะ ไอสัตว์นึกว่าโตเกียวรีเวนเจอร์ อ้าวเฮ้ย
ไอ้ฟักทองกูเกลียดแม่งอ่ะเอาแม่งดี ไอ้แก่น่ะ ควาย
เอาคุยอะไรอะไรที่
ฟันไม่ได้ว่ะแม่งใส่เดียวมันอยู่อ่ะตอน มึงจะเอาวะฮะ แก่ ไอ้แก่งอกติดแบบ เอาเปล่า
เปิดเชื่อกูเว้ยมิสั้นอ่ะมันสู้ใครแทบไม่ได้เลย
เอา เฮ้ยฟัน
ถ้าไม่มีดาวกระจายสักทีวะปื้มดาวกระจายอ่ะปื้ม
เฮ้ยปุ๊บ ฟัน เอาควายงอ
ปื้มอยากรู้ทำไมเราไม่มีดาวกระจายสักทีวะ
ดาวกระจายวะ
แบบดักฆ่าแบบมันกำลังโดดมาโดดข้ามอย่างเงี้ยแล้วเราก็ดักฆ่าปลาใส่อะไรเงี้ยไอ้เหี้ยทำไมไม่มีแบบนี้มาสักทีวะ
เฮ้ยฟันใจ มาดิเปล่า ไอ้ไก่ ไอ้โฟเดินมาเดี๋ยวก็โดนฟันตายหรอกไอ้สัตว์ เอาเหี้ยตายคู่เลย
อ้าวไอ้เหี้ยโดนมึงอะไรไอ้สัส
ฟันโอ้ยย่าน้ำกู
ไอ้เหี้ยแม่งลุม
ขี้ลุมชิบหายเลยเอาใส่เดียวมันดิ ไอ้ไก่ ไอ้ควายไอ้
ปื้ม
ลุมเดียวกูนะ
จริงนะไม่ใช่สู้ใครไม่ได้ว่ะ
เอามาเหรอมาเหรอมาเหรออาเบ้มาดิเอามือมามึงมาโอ้ยเหี้ย
โอ้ โห
เอา ใครไม่รู้เดินมา
ใครไม่รู้กูปัสสาวะวิ่งก่อน
แก่น่ะเฮ้ยฟันม่วงอ่ะเอ้ยมาดิ มาดิเหี้ยฟันไงฟันเอาใจเปล่าฟันมั่วมึงอ่ะไอ้สัตว์อยากได้คิวนะมึง
เลย
มาดิ
ไอ้เหี้ย
ไอ้แก่ไฟไม่ได้ปะไม่ได้เก่าไอ้ควายโอ้
ว่า เปิดคลิปไว้ไอ้เหี้ยกูหามากเลยนะเหี้ยกูหามากเลย
สัตว์ไอ้ฟูเอา
เอาแล้วมันดีมันดี
เดินไปหามันไปเดินมารอไปยึดถิ่นมันคืนเว้ย
เอาเฮ้ย ดื่มมาตรงนี้อะจริงนะไม่
มาได้ แกงมีสั้น
ถ้าสู้ใครไม่ได้วะ
แกงมีสั้นไม่เคยกลัวใครเว้ย
สู้ใครไม่ได้เลย มันสู้ใครไม่ได้ไอ้สัตว์ไม่ใช่ไม่เคยกลัวใครมันสู้ใครไม่ได้ไอ้เหี้ย
เอาไอ้เกียมโซ่
เป็นแค่ฝุ่นมันเข้าตา
ไอ้สัตว์ไอ้จิ๊บอัดตูดเนี่ยไอ้ห่อ แม่งกูเรียกโอ๊ยไม่ใช่เดี๋ยวพูดเดี๋ยวกูโดนจับไอ้สัตว์แม่งไอ้เหี้ยตกใจหมดเกือบละ
เอออย่ามาจับไอ้สัตว์จะพูดเยอะ ที่เธอเห็นแค่ฝุ่นมันเข้าตา
เนี่ยไอ้จีมโซเนี่ยกูเกลียดมึงว่ะเฮ้ยฮัลโหลฟันหน้าไงเหี้ยควาย
เฮ้ย
ด้วยแกนี่เนี่ยมันปีนเขาอะไรไอ้สัตว์
ตึก คลองอ่ะเพิ่มมันคลองคลอง
ไม่เอาไอ้ห่ามันปีนเขาอ่ะไอ้สัตว์ไม่ตึงนะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ที่เธอเห็นแค่ฝุ่นมันเข้าตาโดนลง
ตายฮะฮะ แกมันโดนมันลุมเหรอมันลุมเหรอโอ้มันลุมเหรอ
เออไอสัตว์กูแตกแล้วเด็ก
จู
แพ้ไป
ซ่า
โอ้โห
โอ้ยแย่ควายมาขวางกูชอบมึงไง
โอ้ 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 โอ้โอ้
ไอ้วายเอฟไอ้เวน ข่วย
ไม่เข้าใจไอ้เฮียปืนมันจะพูดดังทำเฮียอะไร
ฟัน เฮ้ยเฮีย แม่งติดบั๊ก
โง่กูแทบจะดับและไอ้ควายเฮีย
เย้ย มาดิมึงมามึงมา
มึงยังจะพูดอยู่ต่ออีก
มีดสั้นไงไอ้ควายมันปักเป้าไอ้โง่
ไอ้ โอ้ไม่เคยเลยทำงาน
อ้า ว
ควาย
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกูโดนฟันหน้า
เอื้อ
ไอ้ห่านี่มันก็ส้นตีนเลยนะมึงเป็นใครวะมึงคิดว่ามึงเก่าไอ้สัตว์แต่กูเรียกไอ้ดิสมาซีเอสที่มันเล่นกันเก่งมาเลยควาย นั่นกูอับถั่วดำอะไรมึงอ่ะสัตว์
ไม่ ไอ้จากจีเอ็มมาแจกคำสั่งฆ่ามัน
เฮ้ย เฮ้ย เอ้า เอ้ามึงมาทำอย่างอะไรมึงนะ เอาไอ้เหี้ยนี่ที่แม่งถือดาวพิษมัดนะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
อ้าวเฮียตก อ๋อแล้วกูฆ่ามันบ่อยแล้วกูฆ่ามันบ่อย
เป็นเหี้ยอะไร เป็นไร
แล้วกูฆ่ามันบ่อย
เข้ามาเข้ามา เข้ามาเข้ามา
โอ้โหโอ้หูกูหูกู ไว้แล้วเธอก็เรียกเขา
เข้ามา เข้ามาเข้ามาเข้ามาไอ้เจมโซ่ไอ้เหี้ยมึงมาฟันหน้ามึงไงไอ้เหี้ยไอ้ควายฟันหน้ามึงด้วยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ยัง ไง
ไอ้ควาย
นี่เมื่อที่คุยกันไว้
อุ้ยเหี้ย มามาเข้ามาไอ้เหี้ย
ไอ้ควาย เอาเฮ้ยไม่เกินน้ำลายตัวเองมีอะไร
ตะโกนเสียงโคตรดังเลยไอ้เหี้ย
เดียว
โอ้ยสัตว์ไว้เอ้ยเจ็บคอ โอ้ยเหี้ยใครตามหลังมาวะ
เอาเฮ้ย
สัตว์ อย่าบ้อง อย่าบ้อง อย่าบ้องอย่าบ้องเอา
น่าเห็นใจ เธอเป็นไปเธอว่าฉัน
โอ้ยคอกู
ไม่เคยใจ โอ้ยเพิ่งรู้สึกใช่ไหมสัตว์
เอาแก่อันนี้นะขี้เก๊กนะมึงอ่ะ ควายเก๊กไอ้โง่ควายขี้เก๊กตัดไม่ชอบ
นั้นฉัน คอยเธออยู
ไอ้เหี้ยเก็บตัวแล้ว
่ ไอ้เหี้ยโดนสองเลยสัตว์น้ำแข็งมึงบังกูไอ้ปื้ม
แม่งมีแช่แข็งไอ้ควายไอ้เหี้ยมึงไม่ได้ตึงนะไอ้สัตว์
แม่งบังมาน้ำแข็งแม่งบังพอดีคือเชี่ยอะไร
ห้าไอ้เหี้ยบีนะไอ้สัตว์ไอ้สัตว์มึงใส่เดียวกูไหมไอ้เหี้ยดาบสั้นไอ้ควาย
อะไร
เอามาเข้ามาใส่เดียวอะอยากใส่เดียวมึงวะ
ไม่
มาดิ
ที่รั
มึงไอ้เหี้ยใส่เดียวมึงอะไร
ก
โอ้ควาย
เออ คุยกันไหม
อย่าลุมเด้อ
เออ เอาละไม่มีวันกลับมา
โฟกูเริ่มเจ็บคอแล้วแบบโฟ
เฮ้ย คืนน้ำลายตัวเองดีกว่า
โอ้ยเจ็บคอชิบหายเลยนะไอ้สัตว์พูดเลย
เวีย
นี่อะไรเลยมึงปีนขึ้นทำไม
แล้วมึงพูดทำควยเลยอะ
ไปเรียกไอ้คิดโต๊ดมาดิไอ้สัตว์เรียกแม่งมาดินะช่วยหาอะไรได้ปะ
ไอ้โอ๊ตมันเรียน
เออว่ะไอ้เหี้ยมันเรียนอยู่ ไปเรียกไอ้เหี้ยดิสแมนซีเฮดกังๆมาดินะไอ้สัตว์มึงมาช่วย
กูไม่มีดิสแบ็คเลยสัส
อ้าวไอ้สัตว์ไม่มีเหรอ
ไอ้กูพูดกี่รอบไอ้เหี้ย ครั้งก่อนกูก็พูดไปแล้วดิเหี้ยว่าไม่มีเหี้ยเมื่อวานไหนสัตว์จำได้เปล่าไอ้สมองสั้นเอ้ย
reset แป๊บ เมื่อกี้กูเหอะไปกดหาไม่รู้ว่ากดท่าอะไรทักอย่างอ่ะไอ้สัตว์ เดี๋ยวกูไปเรียกไอ้ดิสแมนซีเฮดก่อนกูไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย แม่งไอ้สัตว์
จีเอ็มโซ
ไอ้เหี้ยไอ้ห่าแม่งเล่นโปอ่ะมันเอาน้ำแข็งมารับไม่ได้ไอ้สัตว์เดี๋ยวเรียกแม่งมาดิ
เอฟเฟกต์กลางทางไง
<coughs> เฮ้ยฮอลิเดย์มึงอะไรเนี่ยหาเรื่องกูนะไอ้สัตว์หาเรื่องกูเองนะไอ้เหี้ย ได้นะมึงน่ะไอ้ สัตว์ไอ้สัตว์
อ้าว
KFK มึงยังเอานะไอ้เหี้ย
หออะไร
ไอ้มึงได้นะได้นะ คอกูก็เจ็บชิบหายเลย โอ้ย
ปรงพระชนได้แล้วกูปรงพระชนได้แล้วกูปรงพระชนได้แล้ว กูปรงพระชนได้แล้ว สวยเดี๋ยวกูปรงพระชนเพื่อนมึงได้กู
ไอ้เหี้ยกูเจ็บคอชิบหายเลยสัส
ลงแล้วลง แล้วมึงตะโกนทำไมกูถามงี้ดีกว่าทำตัวเองเฮีย
กูเดือดไอ้เหี้ยกูเดือดไอ้สัส ไอ้เหี้ยกูทำเพื่อคนไทยด้วย
ไอ้เฮียยังยิ่งกว่าลูกกระเดือดมึงอ่ะ เดือดเฮียไอ้สัตว์ก็มึงกูนึกว่าลูกกระเดือดไอ้เฮีย
มาเบ้ามีสั่นกันนะมึงอ่ะไอ้สัส โอ้ยไม่ เอ้ยเหี้ยพ่อมึงไงฟันหน้ามึงไอ้สัสวาย ง้อ
ไอ้ปื้มอันนี้นะรู้สึกว่าไม่ซ้ำสู้เฮียอะไรไม่ได้หรอ
มาดิฟันหน้าไงควายเอ้ย แก้วก็มาก็มา เอ้าเจ้ากระต้อง สัตว์โอ้ยเครื่องมีนะเก่งอ่ะเราดูเกินตัวเอื้อ
มันเข้าตา ไม่ใช่โง่
ไอ้ซ่ามันโปรปะเนี่ยไอ้เหี้ยมีน้ำแข็งด้วยอะไรวะ แม่ง
เอฟเฟกต์การฆ่าไงเอฟเฟกต์การฆ่ารู้จักว่า
เหี้ยไอ้เกียร์ไอ้ไก่ได้เหรอเฮ้ยมึงใส่เดียวไหมมา
เห็นแค่ฝุ่นเต้าตา
มา มา
แตก
มาดิ
แตกแตก
แกวิ่งไปไหน วิ่งไปไหนมึงล่ะไอ้สัตว์
แค่ฝุ่นมันเต้า
มาเปล่า
ตา
เข้ามาดิสักคนนึงอ่ะไอ้สัตว์โอ้ยเหี้ย ขี้ลุมนะมึงอ่ะมา มามา เข้ามามึงอ่ะเข้ามา เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเนี่ยแสบหู
เข้ามาเข้ามาไอ้สัตว์โอ้ยเหี้ย้
เอ ยกูแสบหูไม่ต้องพูดเยอะไอ้เหี้ย
อ้าว
โอ้โอ้คือถ้าเกิดกูเล่นกับมึงเขาเสร็จตอนเนี้ยกูรู้สึกว่าตอนเที่ยงกูน่าจะเล่นกับมึงไม่ได้แล้วน่าจะต้องไปฟังหูอีกยาวเลย
มาดิมาดิ
หูจะดับแล้ว
มา มาเลย มา เข้ามาดิสัตว์ มาดิ หมอบอกเข้ามาไอ้สัตว์โอ้ย มึงมาดิไอ้สัตว์ควายเอ้ยเฮียกูมีสั้นนะอีเวนได้เนาะได้เนาะ อ้าวมึงจะเข้ามาใช่ไหมได้ดิ เข้ามาดิไอ้สัตว์เข้ามาดิ เอ้ย เหี้ย อันนั้นมันไข่วะนะ แม่งเอฟเคนะมึงไอ้สัตว์กีดมึงเหี้ยไว้ ฟันหน้ามึงอะไว้ มึงเลยไอ้เหี้ย AFK ไอ้สัตว์ฮะ ฆ่าคน AFK ไอ้ควายโง่ไอ้สัตว์ไอ้ไก่ แม่งหาเอาแต้มนะมึงไงควายเอ้ยฟันหน้ามึงไอ้เหี้ย ฟันหน้ามึงไอ้สัตว์ควาย เล่นซื่อๆไอ้สัตว์ควายเอ้ยเหี้ยเอาแดกของคนอื่นไอ้สัตว์ควาย ไอโฟนแล้วมึงเงียบทำไมนะ
จริงจังอยู่
ไอ้นั่นใครวะ มึงดูนี่นะไอ้ซี Free Fire นะไอ้สัตว์ แม่งเสร็จแล้วกูเอาแม่งได้ไหมเนี่ย <coughs> ไอ้ขี้เก๊กไอ้เหี้ยเบคอนอีกแล้วเนี่ยมึงมาดิ ไอ้สัตว์ไอ้ขี้เก๊กไว้ ไอ้โฟมเปลี่ยนอาวุธเถอะถ้ามึงไม่ถนัดอาวุธเทียน่ะ วางตายนะโฟ มีไอ้เหี้ยฮอลิเดย์น่ะไอ้สัตว์ไก่นั่นแหละ ดูดิมึงซ้ำศพกูไม่ทั่วเลยฮะซ้ำศพไอ้เหี้ยซ้ำโอ้ย
แตก
กูเจ็บคออ่ะกูเจ็บคอ
easy เอาตัวเองครับไอ้โง่ไม่ต้องบ่น
ไม่พอ โอ้อยากต่อยเอฮอลิเดย์อ่ะไอ้สัตว์แม่งเล่นตึงที่หมายอะไรเหี้ย
ก็กูฆ่าแล้วอ่ะ ไปตอบมันในกู มึงก็ต่อกันได้อยู่แล้วนี่เพราะกูส่งมึงเพราะมึงส่งมาจับ
มันขี้ลุมจังเลยว่ามันขี้ลุมอ่ะไอ้แก่ เนี่ยไอ้แก่ได้ขี้ลุมอ่ะไอ้สัตว์ไอ้เบคอนอ่ะไอ้เขี้ยวมึงอ่ะไอ้สัตว์ควายเอ้ย เก๊กหาพ่อมึงอ่ะ มา ไม่ต้องมาเก๊กไอ้ควายไม่มีที่มึงเก๊กตอนนี้โง่
อ่าไม่
ไอ้แก่เลยมึงไงสัตว์เข้ามาเข้ามา เฮ้ยทำไมมันชอบทำศพกับคนไทยเรื่องนะ ฮอลิเดย์แหละไอ้สัส
เป็นเหี้ยอะไร
กูไม่ซ้ำศพใครได้ไอ้เวรได้
กูซ้ำศพทุกคนอ่ะ
ไอ้สัสกูฆ่ากูไม่มีศักดิ์ศรีเปล่ากูไปทำศพใครแบบไอ้แก่ฮอลิเดย์ได้ไอ้เหี้ย
แต่กูซ้ำศพทุกคนอ่ะ
ไอ้เหี้ยมึงเก๊กจังเลยวะสัส โอ้ยเหี้ย เอาจริงนะไปเรียกไอ้ดิแมนซีเฮดมาน่าจะสบายกว่านี้เดี๋ยวกูลองไปเรียกมันดูแป๊บ ไม่มันเล่นเดี๋ยวไม่มีกูนี่มาไอ้สัตว์ลืมเลย แม่งไอ้สัตว์ โอ้ย เอาเปล่าเฮ้ยไอ้สัตว์โลหลังไงไอ้ควายเอ้ยหมาหมา ควายเอ้ย
ไม่เป็น
นี่ไง ทุกอย่างแบบนี้
ความดันเบาหวานก็เป็น
มองแล้วนะไม่ไหวแล้ว
เอ้า
เอากับข้าวเป็นคน
เฮ้ยอย่าแซงคนดีดิกูเบื่อว่ะแม่งเบียวคนดีแหละไอ้สัตว์เกลียดไม่มากเลยเดี๋ยวคนดีนะเป็นคนดีในสังคมแล้วมึงคิดว่าเก่าไอ้เหี้ยอะ ไอ้สัตว์ เป็นคนดีในสังคมมาไอ้ควาย ฮะ ไอ้สัตว์เป็นได้แค่มือฉมังอะควายมึงอะไอ้เหี้ย ฮะอย่าเบี้ยวนี่สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้เบี้ยวควาย มึงด้วยไอ้เหี้ยไอ้โกโจซาโตรุ ไอ้ฮอลิเดย์มึงก็มาดิ อย่าลุมนะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้พวกเหี้ยมึงเป็นเหี้ยกันนักหนาว่าขี้ลุมชิบหายเลยไอ้สัตว์อ่ะ ข่วย ว้า มึงบัตรไอ้สัตว์ควายนี่มึงโกโจซาโตรุด้วยมึง โอ้โหนะมึง ไอ้สัตว์ไปไหวเลยเด้อ ไอ้แกมึงเข้ามาเลยฟันหน้ากูตอนนั้นน่ะไอ้สัตว์ ควาย อย่าเสือกดิเฮียเรื่องชาวบ้านนี่ไอ้สัตว์ฮะเป็นเฮียอะไร เป็นเฮียอะไรเป็นเฮียอะไรเป็นเฮียอะไร เป็นเฮีย
อยู่ไหนวะ You do we go to that me
กู
make it on in
เออ ไอ้เหี้ย
in my life to go โอ้เสียงแม่งแสบแสบคอ